เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นน่ะหลายคนเขาคิดว่าโอ๊ยประเทศไทยไม่มีหรอกนะหิมะตกไม่มีหรอกแผ่นดินไหวไม่มีหรอกอ่าสึนามงสึนามินะครับเกิดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเกิดขึ้นแล้วนะครับแผ่นดินไหวแล้วไหวแบบไม่ใช่ธรรมดานะครับไหวแบบชนิดที่แบบว่าโอ้เกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเห็นนะครับ ไหวจนแบบชนิดที่ตึกถล่มได้นะครับแล้วก็ แบบ คนที่เคยอยู่ต่างประเทศนะครับ เจอแผ่นดินไหว บางคนยังไม่เคยเจอหนักเท่าที่มาเจอกรุงเทพล่าสุดเลยนะครับ เออ ทีนี้ถ้าประเทศเออจังหวัดไหนในประเทศไทยเนี่ยจะปลอดภัยที่สุดจากแผ่นดินไหวน้ำท่วม น้ำท่วมใหญ่น้ำท่วมเมืองหรือสึนามิหรือน้ำทะเลมันหนุนนะครับหรือน้ำท่วมขังจนมันไม่ระบายออกจนกลายเป็นท่วมเมืองไปเลยนะครับ รู้ไหมว่าภาคไหน คุณรู้ไหม คนคนที่ชอบบูลลี่ ภาคนั้นดีๆนั่นแหละ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานครับ เพราะภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับหรือเรียกว่าภาคอีสานเนี่ย ไม่มีรอยเลื่อนใดๆเลยพาดผ่าน ไม่มีรอยเลื่อนใดๆเลยพาดผ่านรอยเลื่อนพวกนี้นะครับ รอยเลื่อนก็คือเปลือกโลกที่นึกถึงที่มันละเหมือนเปลือกไข่แล้วมันร้าวไอ้พวกรอยพวกเนี้ยมันจะขยับตลอดนะครับขยับชนกันบ้างแหละเป็นแบบภูเขาขยับแตกลงไปบ้างแหละขยับเมื่อเมื่อขยับหรือชนกันนะครับมันจะเกิดแผ่นดินไหวเกิดการทรุดตัวเกิดการ เอ่อเกิดการทรุดตัวหรือว่ายื่นขึ้นนะครับหรือแตกหรือแบบ ถล่มและเนรนาดได้หมดแหละนะครับก็คำว่าเปลือกโลกนะครับไอ้ที่มันไม่เกิดมันขยับตลอดนะครับนักวิทยาศาสตร์ที่เขาดูศึกษาเนี่ยมันมีการขยับตลอดนะครับแต่ว่านักวิทยาศาสตร์ก็ไม่ได้เก่งที่สุดในจักรวาลหรอกครับนะครับเขาก็คาดการณ์ไม่ได้ถ้าคาดการณ์ได้อะปริญญาเอกทั้งหลายทำไมไม่บอกว่าจะเกิดแผ่นดินไหว ทำไมไม่บอกล่ะ ก็ให้จบปริญญาเอกแค่ไหนเก่งรวยพันล้านแค่ไหน ก็ตายได้ครับแล้วก็ไม่รู้ตัวด้วยนะครับตายไม่รู้ตัวด้วย ภาคอีสานนะครับ น้ำท่วมใหญ่ ก็ไม่ถึงนะครับทะเลมันไม่ถึงอยู่แล้ว แล้วก็ไม่มีรอยเลื่อนแผ่นดินไม่ไหวนะครับตึกถล่มแผ่นดินไหวไม่มีนะครับนั่นคือภาคอีสานถ้าคุณคิด จะย้ายคิดจะแบบเอาตัวรอดปลอดภัยที่สุดต้องรีบคิดแล้วนะ เพราะเขามากันเยอะแล้วนะครับผมคนนึงก็อยู่เหมือนกันนะครับก็อยู่ภาคอีสานเหมือนกันอยู่ตั้งแต่เกิดแล้วครับนะไปเรียนกรุงทงกรุงเทพมาก็ไม่เอาแล้วบายบายเหมือนกันไม่ไหวนะครับไม่ไหวมันไม่มีอะไรอ่ะมันแบบแออัดไปหมดนะครับ เคยได้ยินไหมว่าตอนนี้มันมีคำใหม่แล้วนะครับนะคำนิยามก็คือคอนโดร้อยล้านก็ไม่สู้เถียงนานะจ๊ะนี่นะครับ ใครแบบ ให้ผมร้อยให้อยู่ผมก็ไม่เอานะนะครับตอนนี้เห็นเป็นไงล่ะนะครับวิกฤตเลยวิกฤตเลยเลยครับนะจะเป็นคือผมไม่อยู่อะนะครับ ยังไงก็ไม่เอานะครับก็เนี่ย เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่ใหญ่แล้วก็ เกิดการเปลี่ยนแปลง ได้ตลอดนะครับอะไรก็เป็นไปได้นะครับน้ำจะขึ้นจะลงน้ำจะท่วมเมืองเนี่ยไปย้อนดูคลิปได้หลายๆเมืองย้อนหลังไป ร้อยร้อยปีพันพันปีนี่อยู่ใต้ทะเลอยู่ใต้มหาสมุทรอยู่ใต้แม่น้ำเต็มไปหมดนะครับ คุณมีความเสี่ยงคุณก็อยู่กับความเสี่ยงนะนะครับองค์การนาซาบอกว่า ชายฝั่งทะเลแห่งใหม่ อยู่ที่สระบุรี นะครับนี่นาซาบอกไว้แล้วนะ เขาวิจัยเขาดูจากการที่ว่าน้ำทะเลมันหนุน และขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ที่มันละลายมันก็หนุนน้ำทะเลขึ้นมาสูงขึ้นเรื่อยๆจะเอาดินไหนไปทับไปถมแทนล่ะครับนะจะมีใครทำนะครับ นั่นแหละครับ รีบรีบคิดนะครับ